ถ้าให้พูดถึงร้านอาหารต้องบอกได้เลยว่าบนโลกใบนี้นั้นมีร้านอาหารอยู่มากมายหลายล้านร้านทั่วโลกและคงเป็นที่โปรดปรานของนักชิม แต่หากจะให้พูดถึงร้านอาหารแปลกๆบางคนคงอาจนึกไม่ออกถึงความแปลกที่ผสมกับรสชาติแสนอร่อยได้อย่างน่าอัศจรรย์เราจะแนะนำให้รู้จักจนคุณต้องร้องออกมาว่าอย่างนี้ก็มีด้วย วันนี้เราขอนำเสนอเมนูที่คุณคุณทั้งหลายต่างรู้จักกันดีนั่นก็คือเมนูไข่เจียวนั่นเองแต่ไข่เจียวมันก็ดูไม่แปลกแหวกแนวอะไรตรงไหนไข่ไก่ฟองหนึ่งบ้านเราก็ไม่เกินสิบบาทเจียวไข่ใส่กระทะร้อนๆก็ได้แล้วนี่มันยากตรงไหน แต่วันนี้อย่างนี้ก็มีด้วยขอเสนอสุดยอดของสุดยอดไข่เจียวซึ่งเจ้าไข่เจียวสุดแพงนี้หากินได้ที่เดียวเท่านั้นในโลกที่ภัตตาคารเลอพาร์เกอร์เมริเดียนในนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาและเจ้าเมนูไข่เจียวจานนี้มีชื่อว่า Zillion Dollar Frittata เจ้าเมนู Zillion Dollar Frittata ก็เป็นเมนูอาหารที่ปรุงด้วยไข่เหมือนไข่เจียวบ้านเรานั่นแหละแต่ในความพิเศษสุดแสนอลังการของมันอยู่ที่เครื่องปรุงที่จะมีการใส่ชีสมอสซาเรลล่าหรือชีสนมควายขูดลงไปด้วยแล้วก็นำเอาไปใส่ในกระทะร้อนๆแล้วใช้วิธีปรุงโดยการตุ๋นทอดแล้วจึงใส่ผักลงไปเรียงเป็นแพในไข่ที่ทอดอยู่ผักที่ใส่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหน่อไม้ฝรั่งรสชาติเธอจะออกเค็มๆมันๆแล้วจานนี้ล่ะพิเศษตรงไหนเพราะส่วนผสมของมันยังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะส่วนผสมหลักแสนจะแพงแสนแพงของมันอยู่ที่เจ้ากุ้ง ล็อบสเตอร์เนื้อแน่นพร้อมทั้งโรยหน้าไปด้วยไข่ปลาคาเวียร์ดำอีกกองหนึ่งฟังมาตั้งนานมันแพงเข้าเนื้อตรงนี้นี่เองรวมทั้งหมดทั้งสิ้นของเจ้าเมนูนี้สนนราคาจานนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่น บาทโอ้พระเจ้าหากใครอยากลองไปสัมผัสเจ้าไข่เจียวสุดอลังการแบบนี้ก็ลองไปชิมกันได้ที่ภัตตาคารเลอปาร์เกอร์เมริเดียนในเมืองนิวยอร์กแห่งเดียวเท่านั้นแต่ขอเตือนก่อนว่าค่อยๆกินค่อยๆลิ้มรสชาติให้มันค่อยๆละลายในปากซะก่อนไม่งั้นอาจไม่คุ้มค่าในการกินนะเพราะจะหาว่าเราไม่เตือนไม่ได้